ก็จะดำหน้าแล้วครับพี่น้อง จะดำหน้าแล้วบ่าวไก่ก็คุ้ม เฮ็ดให้ใส่หน้าหน้าแหล่หน้าดำเบิดล่ะพี่น้องเนาะแนวเฮ็ดเฮ็ดให้หน้าตากแดด หน้ากำหน้าดำ พอจะแล้วครับพี่น้อง ฝนกะตกแน่บ่ตกแน่แล้วแต่อารมณ์ของฝน มือตกมือบ่ลางเที่ยก็บ่ตกเลย แต่ว่ากระดำแล้วแล้วครับพี่น้องอ้าวจังไดจังถารุ่นทาติดตามชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผมขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจเอาบักแตงโมมาครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิลงปักบ่วงซะก่อนครับสิเอานกลงเบิ่งจัก สามสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงก็จังถาติดตามรับชมกันครับ
มีนกเข้ามาแล้วครับพี่น้องผม แตงโมกำลังเรียกเอาครับ ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่ามันสิลงมาตีบักแตงโมบ่ นกป่าบ่ได้ปากเลยครับแต่ว่าบินเข้ามาซื่อๆ
ครับผมสรุปแล้วว่าบ่ได้นะครับ นกป่ากะบ่สู้นกบ้านกะบ่ ห่าวพี่น้อง เขามาวนกันจักเท่าไรเที่ย เต้นเข้าไปใส่กันบาทหนึ่ง ตีสองบาทว่าซั่นบินออกนี้เลยพี่น้องบ่มานครับมื้อนี้ ได้รุ่นน้อยเดียวพี่น้องผม ได้รุ่นกันได้รุ่นแบบบ่คักสำเนาะพี่น้องเนาะ แตงโมก็บ่อยาก หัวซ่านกพี่น้องจะเป็นแนวใด หรือมันฝนบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องผมนี่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ ขอให้พี่น้องผม สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้อง โรคภัยอันใดก็อย่ามาไก่มาไกลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับสวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ